ตื่นเต้นยังไม่หายเลย
แก congrats congrats
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ้าวรางวัลที่เราได้รับค่ะรางวัลอะไรคะ
รางวัลเอ่อ Best บี แอล Series of the Year ครับผม ครับผม ครับ
อ้าวเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ขึ้นไปรับเป็นตัวแทนทุกคนขึ้นไปรับเลย
ก็ดีใจแทนพี่ๆทุกคนในทีมงาน Last Twilight นะครับ ก็อยากจะบอกว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยเป็นเป็นฟันเฟืองสำคัญในการที่ทำให้ซีรีส์เรื่องเนี้ยเอ่อประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ แล้วก็พี่นักแสดงทุกๆท่านเฮียจิมผู้กำกับ แล้วก็พี่สถาพรนะครับ ใช่ครับก็
เป็นซีรีส์ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ feedback ก็ดีรางวัลก็ได้อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็ปลื้มปิ่มครับ <laughs> ปลื้มปิ่มแล้วก็ผมว่าผมดีใจแทนพี่ๆทุกคนเลย ที่อยู่ใน Last Twilight แล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทุกๆท่านเลย ใช่ครับ
moment ประกาศมาปุ๊บ moment ประกาศมาปุ๊บเป็นยังไง moment นั้น
ใจหาย
เออแล้วเราต้องขึ้นมาคนเดียวด้วย
<laughs> ใจหายแต่แต่ดีใจแต่ดีใจมากๆครับที่ที่ประกาศมาเป็นภาคสุดท้ายก็คือเป็นซีรีส์ที่เรารู้สึกมีความหมายกับมันมาก ๆ แล้วก็สอนสอนถึงบทเรียนแล้วก็ชีวิตสำหรับผมเยอะเลย ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่เขาเรียกว่าอะไรนะเปลี่ยนอีกหนึ่งอันที่เหมือนจะเปลี่ยนชีวิตเราเลยด้วยเป็นแบบว่าให้อะไรหลายๆอย่าง
ใช่ก็ ผมว่าให้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ผมว่าทำให้ผมโตขึ้นแล้วกัน โตขึ้นเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่อ่ะน่ารักขึ้น <laughs> น่ารักขึ้น
อ่า แน่นอน
<laughs> ครับผม
อันนี้ไม่ไม่ใช่แค่ของ เดียว
อันนี้ก็ของทุกคนของทุกคนอยากจะบอกว่า อันเนี้ยถ้าไม่มีแฟน ๆ ทุกคนคอยให้ซัพคอยให้การ support ก็ก็ไม่สามารถรับรางวัลนี้ได้ ต้องขอขอบคุณแฟน ๆ ทุกๆท่านเลย
เมื่อกี้ตอนประกาศนี่คือเสียงกรี๊ดแบบโอ้โห
เหรอ <laughs>
สนั่นมากเออ เรียกเรียกว่าคือแบบว่าเขาก็ปลื้มและยินดีกับเราด้วยถึงแฟนๆหน่อยไหม
ครับผมก็ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ ที่ดูทางนี้อยู่หรือว่าอยู่ใน live streaming เมื่อสักครู่นี้ ขอขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะยกรางวัลนี้ให้กับแม่ๆ ทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจสำคัญในการทำงานในการฝ่าฟันในแต่ละวันมันทำให้เรารู้สึกว่าทุกๆวันมันมีความหมาย แล้วก็ผมเชื่อว่าเรื่องถัดๆไปเราจะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ
ตรงเนี้ยเราจะต่อยอดต่อยอ ความสำเร็จตรงนี้ของเรายังไง
ต่อยอดเหรอ ผมว่าน่าจะเป็นการไปเอ่อเรียนเพิ่มเติมการแสดงหรือว่า เอ่อ make ทำ research บ้างทำอะไรบ้างเพื่อที่จะ หาข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครที่เราจะได้รับครับผม
อ่าโอเคอ่ะขอถามถึง fan day เมื่อวานนี้
Fan Day เมื่อวานนี้ สนุกสนุกมาก คือต้องบอกว่าแฟนๆน่ารักกันทุกคนแล้วก็คือเขาก็คอยให้กำลังใจเราอ่ะเขารู้ว่าเราตื่นเต้นแต่ว่าเขาก็แบบเออก็ยัง cheer up เรา ขอบคุณที่ เออเห็นเด็กคนเนี้ยเห็นเด็กน้อยคนเนี้ย <laughs> คนหนึ่งที่แบบ รู้สึกว่า เขา เขาช่วยช่วยเป็นกำลังใจที่ดีให้กับ
เรียกว่าเรียกว่ามี
ให้กับผม
moment ดีๆบนเวทีหลายช็อตมากที่แฟนๆแบบ โอ้เต็มเลยด้วย
อ๋อ เยอะเยอะเยอะ เพราะว่าเรา มันมีหลายโชว์ไง แล้วเราก็ต้องโฮให้มันอยู่ ก็รู้สึกว่า ดีใจ
ก่อนขึ้นตื่นเต้นพอหลังจากหลังจากโชว์เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ได้ยิน
หลังจากโชว์มาเมื่อวานนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ความความตื่นเต้นก่อนที่จะขึ้นเวทีพอโชว์เสร็จแล้วเราเป็นยังไงบ้าง
โล่ง โล่ง มันโล่งเลย เพราะว่าเหมือนเราแบกแบกภูเขาไว้อะแล้วพอพอมันจบโชว์แล้วแบบโอ้มันมันไม่มีอะไรที่จะต้องแบบเออกังวลแล้ว แต่ว่าพอพอเริ่มไปตั้งแต่แรกเนี่ย รู้สึกว่าเราผ่อนคลายผ่อนคลายเพราะว่าด้วยแฟนๆช่วยด้วยด้วยเฮียจิมด้วย มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาสนุกกันดีกว่า มันก็เป็น fan meet ครั้งแรกที่ประเทศไทยด้วย
พอจบพอจบแล้วอ่ะได้มาคุยกับเฮียไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
คุยก็คุยคุยกันอยู่ข้างหลังเวทีก็บอกว่าเฮ้ยแบบโอเคไหมนางนางก็บอกว่าเฮ้ยสนุกสนุกแล้วก็รู้สึกผมว่าเมื่อวานแก enjoy นะ enjoy enjoy
แล้วพอช่วงทำ benefit กับแฟนๆอย่างเงี้ยมี feedback จากแฟนๆยังไงบ้าง
แฟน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 ๆก็ <laughs> อ่านอ่านไปได้ไม่เยอะมากแต่ว่าพอเมื่อวานรีบนอนง่วงแบบคือมัน
ต้องมาจากอยุธยาเนาะเรา
ใช่ใช่จากอยุธยาแต่ว่าส่องมาแล้วครับก็ก็เห็นแฟนๆก็ดีใจดีอกดีใจแล้วก็จากแฟนๆหลากหลายทั่วทุกมุมโลกเลยเป็นกำลังใจให้ครับก็ดีใจมาก
เรียกได้ว่าเราก็เออ fulfill เนาะ
fulfill สุดๆ fulfill สุดๆแล้วก็มันเป็นอีกก้าวหนึ่งแล้วกันอีกก้าวสำคัญของคู่ของเราจิมมี่ซี
อ่า
ใช่ครับ
หลังจากนี้จะมี fan meet ที่ไหนอีกไหมคะ
รอติดตามชมกันดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวจะหลุดที่ผมไม่มีไม่มียังไม่ยังไม่ยังไม่ทราบเรื่องยังไม่ทราบเรื่องถ้าถ้ารู้เมื่อไหร่เดี๋ยวบอก
ยังไม่ทราบเรื่อง แต่รับเรื่องแล้วแต่รับเรื่องแล้ว
รู้เมื่อไหร่ แต่รับเรื่องแล้วโอเค
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ ฝากถึงแฟนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ
ฝากถึงเฮียด้วย
ครับผม อะไรนะครับ
ฝากถึงเฮียด้วยวันนี้มารับให้ทุกคนนะเฮีย
อ๋อ ครับผมเฮียครับได้แล้วนะครับเฮียก็จำได้วันที่เฮียบอกว่าเออบทเนี้ยมันมันเป็นเรื่องที่สามารถส่งให้ซีรีส์เรื่องเนี้ยได้รับรางวัลได้เลยแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่เราทั้งคู่ทำอย่างเต็มที่ไม่ใช่แค่เราทีมงาน Last Twilight แล้วก็ทางบริษัท จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทุกๆท่านเลยแล้วก็ผมก็ดีใจมากๆครับที่เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ครับต้องขอบคุณมากๆครับแล้วก็แฟนๆด้วยครับ
เย้ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเอ็นข้อความ
ครับ